เคยไหมที่คุณเคยทำความผิดในอดีต แต่วันนี้คุณยังลืมมันไม่ลงและคุณก็ไปคิดถึงมัน มันทำให้คุณไม่ก้าวไปข้างหน้า ครูพิซซี่สร้างความรวยด้วยตัวเอง คุณเคยไหมคะ ที่คุณเคยทำความผิดไม่ว่าคุณจะเคยโกหก เคยลักเล็กขโมยน้อย หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าแย่มากๆ คุณติดอยู่กับมัน คุณไม่ก้าวไปข้างหน้า วันนี้ครูพิซซี่มีหนึ่งเคล็ดลับมาฝากค่ะ นั่นก็คือการที่คุณต้องยอมรับตัวเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะเคยโกหก เคยลักเล็กขโมยน้อย หรือเคยทำอะไรที่เป็นสิ่งแย่ๆ วันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณนิยามตัวเองยังไง ถ้าคุณนิยามตัวเองว่าคุณเป็นคนเลว คุณเป็นคนแย่ คุณจะเป็นสิ่งนั้น ดังนั้นวันนี้นะคะ ให้คุณนิยามตัวเองใหม่ค่ะ ว่าฉันเคยเป็นคนที่โกหก แต่วันนี้คุณเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น คุณเคยลักเล็กขโมยน้อย แต่วันนี้คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ค่ะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะเคยล้มเหลวยังไงก็ตาม คุณไม่เคยประสบความสำเร็จแต่ไม่มีประโยชน์ค่ะ ที่คุณจะไปนึกถึงมัน เวลาที่คุณยิ่งนึกถึงมัน คุณจะยิ่งหมดพลังค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ให้คุณเปลี่ยนความคิดของคุณใหม่เลยค่ะ คุณสามารถเป็นคนที่ดีได้ คุณสามารถเป็นคนใหม่ คุณสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ค่ะ วันนี้นะคะ หวังว่าหนึ่งเคล็ดลับอันนี้จะช่วยให้เพื่อนๆทุกคนสามารถแก้อดีตของคุณได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ สามารถติดตามได้ค่ะ ที่เพจครูพิซซี่เลี้ยงเดี่ยวก็รวยได้